เรื่องเดียวคือ ตอนเช้าเวลาผู้ปกครองมาส่งเราอะลูก ส่งเสร็จอะ น้องเข้าโรงเรียนเลยนะ น้องอย่าไปฝั่งนู้น เพราะเดี๋ยวไปแล้วมันอาจเกิดอันตราย เหมือนเล็ดไหมวันนี้ที่ครูเห็น อารีนา นะนะที่เห็นนะ ค่อยตอนเย็นลูกตอนเย็นที่ผู้ปกครองมารับเราแล้วอ่ะค่อยบอกว่าหนูจะไปซื้ออะไรเดี๋ยวผู้ปกครองก็พาไปเอง มันอันตรายนะ เวลาหนูข้ามไปฝั่งนู้นน่ะ เพราะเราไม่ใช่ดูรถ ดูรถด้วย อ้าวไม่ฟังขวา ดูรถด้วยลูกดูรถด้วยนะรถก็ไปทางนู้นแล้วเธอขยับมานิดนึง
รอระ
ระรัน
ระรันรน
อ่า เป็นสะกดแบบคำอ่านเลยไหมครับอืม
รอระรอโนรันรอโนรนสะกดแบบนั้นลูกจัก เอาใหม่
รออะระ รออะนอรัน รออนอรอน ระรันรอน
อ่ารอระ รออะนอรันรออนอรอนคือนอ
ใครเป็นคนตั้งชื่อลูก
มาครับ มา
สะกดยังไงคะชื่อ มีรอเรือกี่ตัว
หก
แปลว่าอะไรลูก
แปลว่า เป็นที่รักของทุกคน
แล้วเป็นที่รักไหมคะ ชื่อนี้ได้ผลไหมคะ อยู่ในโรงเรียนเพื่อนเพื่อนรักหนูไหม หนูชอบไหมคะ แล้วเวลาไปข้างนอกมีคนทักไหมคะ ทักทุกคนถามทุกคนไหมคะ น้องใหม่ๆเนี่ยค่ะ ถ้าเพื่อนเขาเข้าใหม่นี่เพื่อนเขาอ่านชื่อเขาออกไหมคะ
อ๋อถ้าถ้าเกิดว่าเพื่อนเห็นอย่างเงี้ยหกตัวก็จะเรียกจะเรียกว่ารอหกแต่คือคือเพื่อนจะอ่านอ่านไม่ออกว่าคือคือเพื่อนชื่ออะไรทีนี้ละรันรอนก็จะเป็นคนตอบว่าชื่อระรันรอน คือแม่เขาเป็นคนตั้งไว้ให้
ค่ะ แล้วคุณครูที่เข้ามาใหม่อ่านออกไหมคะ
ตอนแรกตอนแรกเห็นปุ๊บ เจอคุณครูอยู่ปหนึ่งใช่ไหมคะแต่ว่าเห็นเด็กว่าเออเดี๋ยวเด็กคนนี้จะขึ้นปหนึ่งก็เลยเอ้ยเด็กคนนี้ชื่ออะไรคือเด็กอย่างเงี้ยคือสามารถอ่านได้สองแบบรอนระรันหรือระรันรอนอ่านได้สองแบบทีนี้พอถามเขาก็บอกว่าชื่อของเขาว่าอ่านว่าระรันรอน
คะ
อ๋อเด็กชายระรันรอนนะคะมาเรียนตั้งแต่อนุบาลหนึ่งอนุบาลหนึ่งอนุบาลสองอนุบาลสามแล้วก็ขึ้นปหนึ่งนิสัยเขาจะเป็นคนเด็กเป็นคนเงียบๆไม่ค่อยพูดนิสัยน่ารักไม่เกเรค่ะเรียนก็อยู่ในอันดับที่แบบอยู่กลางๆของห้อง แต่ว่าคือ เขาว่าสุขภาพไม่ค่อยดีป่วยบ่อยก็เลยไม่ค่อยได้แบบ ไม่ค่อยได้มาโรงเรียนทุกวันเหมือนเพื่อน
ลูกศิษย์ชื่อแปลกๆแบบนี้หลายคนไหมคะ
ไม่ค่ะคนนี้คนแรกเขียนชื่อได้เร็วเพราะรอเรือทั้งนั้น
แล้วชื่อเล่นของเขาอะคะ
อ่า หนูชื่ออะไรบอกบอกพี่ลูก
ชื่ออะไร
อาซิม
อาซิมชื่อชื่อเล่นว่าอาซิม
อาชีพอะไรลูก
ทำอะไรลูกอ่ะติ๊กพูดกับคุณครูทำอะไรคะ
เป็นตำรวจ
เป็นตำรวจเป็นตำรวจครับ
ดียังไงลูก
คุณครูสอนไว้แล้วเป็นเป็นตำรวจยังไงคะ
ได้ช่วยเหลือผู้คน
อ่า